สุภาษิตบทที่4ข้อ18บอกว่าแต่วิถีของคนชอบธรรมเหมือนแสงอรุณซึ่งฉายสุกใสยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นจนเต็มวันพี่น้องอาจจะอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มันจำกัดมากและคิดว่ามันคงจะไม่เปลี่ยนแปลงแต่ผมอยากจะหนุนใจว่าพระเจ้าบอกว่าเราจะสูงขึ้นฉายแสงมากขึ้นเราจะมีอิทธิพลในชีวิตต่อคนอื่นมากขึ้นเราจะมีโอกาสมากขึ้นมีทรัพยากรมากขึ้นพี่น้องอาจจะรู้สึกว่าท่านติดอยู่ตอนนี้ไม่ก้าวไปไหนสิ่งดีๆทำไมมันยังไม่เกิดขึ้นแต่ผมอยากจะหนุนใจว่าวันใหม่กำลังจะมาสิ่งต่างๆจะเริ่มผันแปรให้ดีขึ้นโดยความโปรดปรานของพระเจ้า ให้เรามีความหวังใจให้เราคาดหวังในความแสนดีและความประเสริฐของพระเจ้าดีไหมครับว่าพระเจ้าจะพาชีวิตของเราให้ใหญ่ขึ้นไปสู่ระดับสูงขึ้นและไปสู่จุดหมายปลายทางที่ดีให้เราเชื่อว่าพระเยซูเอาความบาปของเราไปและเราเป็นผู้ชอบธรรมและเรากลับใจจากความบาปและพระองค์ล้างชีวิตของเราเป็นผู้ชอบธรรมอย่าลืมนะครับพระคัมภีร์บอกว่าวิถีของคนชอบธรรมเหมือนแสงอรุณซึ่งฉายสุกใสยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นจนเต็มวันถ้าพี่น้องเห็นความขาดแคลนในชีวิตความผิดปกติในชีวิตรู้สึกว่าชีวิตมีแต่ปัญหามีการเสพติดอยู่ตลอดเวลาพี่น้องอาจจะคิดว่านี่เป็นชีวิตของฉันคงจะเป็นอย่างนี้ไปตลอดชีวิตกุญแจสำคัญที่พี่น้องจะเรียนจากพระคัมภีร์นี้ก็คือว่าอย่าให้สิ่งแวดล้อมนั้นทำให้ท่านติดอยู่ในความพ่ายแพ้ในความไม่เจริญนั่นไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้าต้องการให้พี่น้องเป็นอย่ามีชีวิตในความคิดแคบๆอย่าให้สิ่งที่พระเจ้าใส่ในใจของท่านนั้นมันเจือจางลงแต่ให้เราขยายความเชื่อให้เราเติบโตขึ้นเรียนสิ่งใหม่ๆและรู้ว่าชีวิตของเราจะสูงขึ้นใหญ่ขึ้นเพราะพระเจ้ามีความแสนดีต่อชีวิตของเราให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าเราเชื่อว่าแม้ว่าชีวิตของเราในอดีตเคยแคบเคยพ่ายแพ้แต่ว่านั่นไม่ใช่วิธีที่พระเจ้าอยากให้เราดำเนินชีวิตเราเป็นผู้ชอบธรรมข้าแต่พระบิดาเจ้าเพราะเราเชื่อในพระเยซูและพระเยซูเอาความบาปของเราไปแล้วและประทานความชอบธรรมให้แก่เราและเรากลับใจจากความบาปและเชื่อฟังพระองค์ ลูกเชื่อและประกาศว่าชีวิตของเราจะใหญ่ขึ้นสูงขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆขอพระองค์ช่วยพี่น้องที่เข้ามาฟังคำสอนนี้ให้หลุดออกมาจากสิ่งแวดล้อมที่มันจำกัดและเขาจะมีความเชื่อและคาดหวังถึงสิ่งที่ดีขึ้นใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเราเชื่อว่าเราจะขึ้นไประดับสูงขึ้นชีวิตของเราจะดีขึ้นโดยการช่วยเหลือของพระเยซูในนามพระเยซูคริสต์เอเมน